หน่วยการเรียนรู้ที่ สี่ การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างมีความรับผิดชอบ เรื่องที่ สาม การสร้างและแสดงสิทธิความเป็นเจ้าของของผลงาน ข้อมูลสารสนเทศนะครับ ที่อยู่ในรูปแบบของเอกสาร รูปภาพ หรือว่าวิดีทัศน์วิดีโอ สิ่งเหล่านี้นะครับ นับว่าเป็นทรัพย์สินประเภทหนึ่งของผู้ที่เป็นเจ้าของนะครับ สามารถแสดงสิทธิความเป็นเจ้าของได้หลากหลายรูปแบบนะครับ พูดง่ายๆก็คือ สมมุติเราไปถ่ายรูปหนึ่งใบ เราไปเซลฟี่รูปมาหนึ่ง หนึ่งใบเนี่ย รูปนั้นสิทธิความเป็นเจ้าของคือใคร ก็คือตัวเราเองนะครับ ตัวเรานะครับสามารถที่จะแสดงความเป็นเจ้าของได้ โดยการหนึ่งใส่ชื่อลงไปในรูปภาพรูปนั้น สอง ระบุสัญลักษณ์หรือว่าลายน้ำนะครับ เคยได้ยินคำว่าลายน้ำไหม ลายน้ำก็คือมีชื่อเราจางๆอยู่ในรูปภาพ นั่นคือลายน้ำนะครับ ก็คือสิ่งเหล่านี้จะเป็นสิ่งที่จะระบุว่าสิทธิความเป็นเจ้าของใครเป็นเจ้าของนะครับ แล้วก็ยังสามารถระบุได้ด้วยว่าเงื่อนไขในการอนุญาตให้คนอื่นนำไปใช้อะรูปเราเราถ่ายเสร็จแล้ว เราอยากให้ใครไปใช้ไหม ก็ไม่ ถ้าสมมุติเขาไม่มาขออนุญาตก่อน ถ้าสมมุติเราคิดว่ามันเหมาะสมก็อนุญาตให้เขาไปใช้ แต่ถ้าคิดว่ามันไม่เหมาะสมเราก็ไม่อนุญาตครับ โดยรูปภาพที่คุณนำมาให้เป็นตัวอย่างนะครับ ก็คือจะเป็นสัญลักษณ์ ซี ซี หรือ Creative Commons นะครับ เป็นองค์กรที่จะรักษาสิทธิความเป็นเจ้าของของเราในโลกออนไลน์นะครับ ว่าภาพนี้คุณสามารถใช้งานได้ไหม คุณสามารถ Copy ได้ไหม คุณสามารถขายได้ไหมนะครับ เขาจะระบุถึงลิขสิทธิ์เหล่านี้นะครับ โดยที่จากที่คุณครูเอามาอีกภาพหนึ่งนะครับ ก็คือการนำภาพของบุคคลต่างๆ หรือว่าของใครก็ตามในโลกออนไลน์ มาใช้งานควรที่จะมีการอ้างอิงนะครับ การใส่ลายน้ำสังเกตดูมีรูปของเสื้อสีเขียวนะครับ การใส่ลายน้ำควรที่จะต้องใส่ไว้จุดใดจุดหนึ่งของรูปภาพทำให้ผู้ที่นำภาพไปใช้หรือว่าผู้ที่มาพบเห็นภาพมองเห็นได้ว่าลายน้ำนั้นเป็นของใครนะครับ แต่ว่าการใส่ลายน้ำควรที่จะใส่ตรงที่ไม่เป็นจุดเด่นจนเกินไปนะครับ สังเกตดูว่าคุณครูมีรูปมาให้สองรูป คืออีกรูปหนึ่งก็คือใส่ตรงกลางเสื้อเลยนะครับ ก็จะทำให้มีผลกระทบต่อรูปภาพนะครับ ตัวอย่างการระบุเงื่อนไขการใช้ข้อมูลนะครับ ข้อมูลที่นำไปใช้เนี่ยนะครับ หรือว่ารูปภาพที่เราสามารถ Copy มาใช้ได้นะครับ สามารถนำไปใช้เพื่อการศึกษาได้ แต่ต้องอ้างอิงแหล่งที่มานะครับ ยกตัวอย่างเช่น การนำภาพภูเขามาเนี่ย เราก็ต้องมีอ้างอิงแหล่งที่มาว่ามาจากตรงไหนนะครับ หรือการนำภาพบุคคล หรือว่าภาพถ่ายอะไรก็ตามที่นำมา เราก็ควรที่จะมีการอ้างอิงไว้ด้วยว่ามาจากเว็บไซต์ไหน หรือว่ามาจากบุคคลท่านไหนนะครับ อ่านะครับ รูปต่อไปตัวอย่างต่อไปนะครับ หากการบันทึกภาพเพื่อนำไปใช้นะครับ จะต้องบันทึกให้เห็นส่วนที่แสดงถึงสิทธิหรือว่าแสดงถึงลิขสิทธิ์ของรูปภาพเหล่านั้น หรือว่าของเจ้าของผลงานนะครับ สังเกตดูรูปม้าลายนะครับ รูปม้าลายเหมือนกันไหม เหมือนกันถ้าไม่สังเกตให้ให้ชัดเจนนะครับ รูปม้าลายฝั่งซ้ายมือนะครับ จะมีลายน้ำหรือว่ามีลิขสิทธิ์อยู่ในบนรูปภาพ แต่บางคนอยากจะเอารูปภาพนี้ไปจำหน่าย ก็เลยทำการครอปรูปให้มันใหญ่ขึ้น หรือว่าครอปขนาดให้มันไม่เห็นลายน้ำนะครับ ทำให้นำภาพไปขายได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น คนที่เป็นเจ้าของผลงานสามารถที่จะไปฟ้องร้องได้ เนื่องจากเขามีผลงานต้นฉบับนะครับ เราสังเกตดูรูปไหนมีลายน้ำแสดงว่ารูปนั้นใช้งานได้นะครับ ส่วนรูปไหนที่ไม่มีลายน้ำก็ต้องคำนึงถึงว่าเราไปเอารูปภาพมาจากตรงไหน คนที่เอามาเผยแพร่เอารูปภาพมาจากตรงไหน ถูกต้องหรือเปล่า เจ้าของผลงานอนุญาตหรือเปล่านะครับ อ่า ต่อไปนะครับ การที่เราจะนำภาพไปใช้ในสื่อสิ่งพิมพ์นะครับ จะต้องมีการสำเนาไม่เกิน ห้าพัน ฉบับนะครับ สมมติคุณครูปริญญาเนี่ยจะทำหนังสือขึ้นมาเล่มหนึ่งเกี่ยวกับระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์เนี่ย คุณครูปริญญาไปก๊อปปี้เอารูปภาพมารูปหนึ่ง ทีนี้คุณครูต้องสำเนาไม่เกินกี่ฉบับครับ ห้าพัน ฉบับ แต่ ห้าพันหนึ่ง ฉบับได้ไหม ไม่ได้นะครับผม